พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณเจมส์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเจมส์อายุเท่าไหร่คะ
อายุ21ครับ
โอ้เด็กอยู่เลยมีอะไรคะวันนี้
อืม
ครับคือตอนเนี้ยครับผมกำลังสับสนครับกับเรื่องความรัก
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้ผมเหมือนมีโลกสองใบอยู่ครับ
อู้
โอเค
แหม
ครับผม
มันเปิดมาเหมือนมันถูกกระทำเนาะ
น้ำเสียงเหมือนจะถูกกระ
<laughs>
เออ
ทำนะ แต่ตอนนี้มีโลกสองใบอยู่ยังไงคะเนี่ยมาใบแรก
อืม ครับ
เออ
ยังไงคะใครคะ
ใบแรกครับเป็นแฟนที่คบกันตั้งแต่สมัยเรียนปวชครับคือตอนนี้ได้5 ปีแล้วครับ
ครับผม
อืม
ครับอีกใบหนึ่ง
แล้ว ค่ะ
อีกใบหนึ่งก็จะเป็นอันเนี้ยครับเป็นคนที่คุยกันตอนที่ทะเลาะกับแฟนแล้วเหมือน แยกทางกันแล้วเขาเข้ามาพอดีคนนี้ก็ได้3 ปีแล้วครับ
อื ม
อ๋อ 3 ปีก็แสดงว่า
อืม ประคองตัวดีอยู่นะ ลากมาถึง3 ปี ตัวไอ้คนที่มาที่หลังเนี่ย รู้ไหมว่ามีคนแรกอยู่
ไม่รู้ครับ
ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองเป็นตัวจริงถูกไหม
เหมือนโลกใบที่สองครับเหมือนเขาเข้ามาแค่เล่นๆนะครับเหมือนไม่ได้จริงจัง
อืม
หมายถึงว่าทุกวันนี้ก็ยังเล่นๆกันอยู่
ใช่ครับเหมือนเขาเล่นๆแต่เหมือนฝั่งผมอะครับเป็นฝั่งที่อินมากกว่า
อื
อ๋อ
ม
แล้วเราชอบใบไหนมากกว่ากัน
คือใบแรกครับคือเขาอยู่ด้วยแล้วเหมือนเราได้เป็นตัวของตัวเองครับเราก็มีความสุขที่เราเป็นเราอะครับ
ครับ
อืม
แล้วคนที่สองอืมค่ะ
ครับแต่กับ อีกคนหนึ่งเหมือนเราตื่นเต้นกับเวลาได้อยู่กับเขาอะครับเราก็มีความสุขมากกว่าคนแรกอะครับ
ยัง
แล้วเราได้เป็นที่หนึ่งในใจเขาไหมคน3 ปีเนี่ย
ไม่รู้เลยครับว่าเขามีแค่ผมหรือเปล่า
อ่า
เพราะไม่มีสถานะอะไรกันเลยครับ
อืม
เจอกันยังไงหมายถึงว่า
แล้วแบ่งเวลากันยังไง
เออยังไงคะกับคนที่สองเนี่ย
กับคนแรกครับผมไม่ได้อยู่ด้วยกันครับก็คือแยกกันอยู่แล้วกับคนที่สองก็แยกกันอยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนกันครับก็ไปมาหาสู่กันบ้างประมาณนั้นครับ
อืม
มันมาแล้วคนแรกหมายถึงว่าลองเล่าหน่อยคะสมมติอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยเจอคนแรกยังไงเจอคนที่สองยังไงคะ
คนแรกอะครับคือเขาจะมาหาทุกอาทิตย์ครับอาทิตย์ละวันจะมาวันศุกร์
อืม
ส่วนคนที่สองครับคือเขาจะมามาหายหายของเขาอะครับคืออยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปอย่างเงี้ยครับแต่เขาจะนึกถึงผมตอนที่เขาเมามากกว่า
อืม โอ้โ
อื
อืม
ห
ม
มาเพื่อมามีเซ็กเลยปะคะ
คือเขาไม่ได้หวังเป๊กอะครับแต่เขาจะเน้นเรื่องเงินมากกว่า
หืม
ฮะ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องเงิน
ใช่ครับเหมือนเวลาเขาเมาอย่างเงี้ยครับเขาก็ชอบให้ผมไปรับไปส่งเขาบางทีเขาไปทำงานไม่ไหวเขาก็ให้ผมจ้างเวรให้อย่างนี้ขอบัตรคอนเสิร์ตไปเที่ยวอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เราอยู่ในฝ่ายผู้แบบ ให้ผลประโยชน์หรือเปล่ามันไม่ใช่แฟนป่ะคุณ
เออ
ครับ
ครับอารมณ์ประมาณนั้นครับตอนนี้
อ๋อ
แล้ว
แต่เขาก็เคยบอกนะครับว่าเขาก็รักผมแต่ผมยังให้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้ก็คือ ฐานะผมยังไม่มั่นคงที่จะไปดูแลเขาขนาดนั้น
อืมฮึแล้วคนแรกเขาไม่คิดว่าเราฐานะไม่มั่นคงเหรอครับ
คือคนแรกครับคือเหมือนเขาก็ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยมาร้องขออะไรเรื่องนี้เลยก็คือแบบอยู่กันด้วยความสบายใจอยู่กันด้วยความผูกพันนะครับ
อืม คน คนหนึ่งไม่เคยร้องขออยู่กันด้วยความสบายใจอีกคนหนึ่งเรียกร้องตลอดเวลาคำตอบมันค่อนข้างชัดไหมฮะ
แต่เหมือนแบบคนแรกครับตั้งแต่ทะเลาะกันครั้งนั้นเหมือนก็ผมก็เริ่มรักเขาน้อยลงเริ่มหมดรักเขาแล้ว
อ่
ทะเลาะเรื่องอะไรอะคะ
ใจไปให้อีกโลกหนึ่งมากกว่า
า
ทะเลาะเรื่องอะไรอะคะ
อะไรนะครับ
ทะเลาะเรื่องอะไรคะกับคนแรก
อ่าเหมือนเขางี่เง่าอะครับ
อืม
พอจะ
ในเรื่องอะไรครับเรายกตัวอย่างได้ไหมฮะ
พอจะบอกได้ไหม
คือหลายๆเรื่องครับแบบเวลาผมไปเที่ยวกับเพื่อนเงี้ยเหมือนไม่ได้รับสายเขาเขาก็จะโทรมาแบบจิกเลยโทรหาผมโทรหาทุกคน ไม่ให้ความเป็นส่วนตัวผมสักเท่าไหร่อะครับ
แล้วดี
ก็เลย
อืมฮึ
แล้วดีกันนี่เพราะอะไรคะ
ทะเลาะ เขามาง้อครับ
อืมฮึ
แล้วเขาดีขึ้นไหมคะหลังจากเขามาง้อเรา
ก็ไม่ดีครับก็เป็นเหมือนเดิม
คือเขาคบกัน5 ปีที่แล้วอะยังเด็กอยู่ไงน้องผู้หญิงก็คงยังไม่
อืม
ไม่
ตกผลึก
แต่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมเหรอคะ
ยังเป็นเหมือนเดิมครับ
ใช่เพราะว่าก็เจออยู่ไม้เดียวไง มันประสบการณ์ไม่ได้ไปเจอคนอื่นก็ฉะนั้นตอนเมื่อ5
<chuckles> อืม
ปีที่แล้วอะเป็นคนยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วคนที่สามเอ้ยคนที่สองนี่อายุเท่ากันไหม
ครับ
คนที่สองเป็นรุ่นพี่ครับ
เออ แต่
อืม
ไอคนแรกอะมันอายุเท่าเราใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับ
เออรุ่นพี่กว่ากี่ปี
อืม
7 ปีครับ
นั่นไง
เจ็ดปี
ผู้หญิงมันตกผลึกแล้ว
ก็พอ
อืม
อืมเขาก็รู้แล้วแล้ว
มันไม่ตามแล้วเวลาไปรับคนที่สองนี่ขับรถอะไรไปรับ
รถยนต์ครับ
21มีรถยนต์แล้วนะนี่
อืม
อ๋อโอเคเดี๋ยวนะข้อมูลบอกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ
อืม อืม แล้ว
ชายชายใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอเคโอเค
อ่าฮะ
เดี๋ยวนะคะ
คำถามวันนี้คืออะไรอะปัญหา
คือผมกลัวการเริ่มต้นใหม่ครับคือผมหมดรักคนแรกแล้วครับแต่เหมือนอยู่กันเพราะความผูกพันมากกว่า
อืม
ส่วนคนที่สองเขาบอกว่าเขารักผมแต่เขาก็ยังไม่อยากจะคบกับผมเพราะว่าผมยังให้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้
อืมฮึ
แล้วคำถามวันนี้คือ
คือคนแรกครับผมด้วยความที่ผมหมดรักเขาแล้วผมก็เคยขอเขาแยกทางหลายรอบแล้วแต่แบบเขาก็ขออยู่ต่อแบบขอปรับตัว ขอโอกาสเนี้ยครับ
ครับ
เราก็ปรับตัวกันมาเรื่อยๆแล้วทีนี้เหมือนแบบมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วที่ผมจะออกมาแต่คือทีเนี้ยครับเหมือนเราอยู่กันเพราะว่าความผูกพันมันก็ตัดกันไม่ขาดสักทีครับ
ครับ
คือยังไงจะถามพี่ว่าจะเลิกกับคนหนึ่งยังไง
ครับ คือแบบผมควรเลือกใครดีครับเพราะว่าอีกคนหนึ่งผมก็รักเขาแต่ผมกลัวว่า
เลือกใครดีอ๋อ
ผมจะไปแล้วผมจะไม่รอด
ครับ
อืม
อ้าว
จะถามใครก่อนคะ
ขอพี่ต้นหอมก่อนก็ได้ครับ
ถามพี่ว่าเธอจะเลือกใครดีมีคนเดียวให้เธอเลือกอะค่ะ เพราะว่าอีกคนหนึ่งเขาไม่ได้เลือกเจมส์นะ ไอ้คนที่สองอ่ะเขาไม่ได้เลือกเป็นแฟนแล้วเขาก็ชัดเจนมากว่าคบอยู่ในสถานะไหน
อืม
มันเป็น situationship อ่ะ
ครับ
คือคนเนี้ยเขา ถ้าแต่แล้วถ้าจะมีให้เลือกก็มีเลือกอยู่คนเดียวไอ้คนที่คบ5 ปีแต่คนที่คบ5 ปีเนี่ยมันหมดรักไปแล้วอ่ะสำหรับพี่ก็คือมันจะไม่ได้ใครเลย
อืม
ไปหาคนอื่นอีกได้ไหมล่ะ
เหมือนตอนนี้มันก็ยังตัดกันไม่ขาดนะครับกับคนแรก
เพราะให้เขาเป็นสแปร์หรือเปล่าเอาดีๆนึกซิคุยกับตัวเองซิไอ้ที่ตัดไม่ขาดเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าไปข้างหน้าแล้วมันจะเจ็บอย่างน้อยมีไอ้คนแรกไว้รองรับเราอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับด้วย
อืม
ฉะนั้นเจมาเห็นแก่ตัวอยู่ไงตอนนี้แต่ว่าเจเป็นคนโทรมาพี่ก็ต้องเข้าข้างเจมใช่ปะล่ะ
นี่เข้าข้าง
<laughs> เฮ้ยเธอแพ้เสียงในหัว
<laughs>
เธอแพ้เสียงในหัว
ที่เข้าข้างแล้ว
พี่อยากจะเข้าข้างนะแต่พี่รู้สึกว่าเสียเวลา คนแรกมันหมดใจไปแล้วมันเข็นยังไงก็ไม่ขึ้นหรอกเพราะใจมันไปอยู่กับไอ้คนที่สองฉะนั้นไปจบกับคนแรกซะ
อืม
ครับ
ถ้าเรารั้งเขาไว้อยู่เพราะว่าให้เขาเป็นที่รองรับเราโดยที่เราหมดรักไปแล้วมันเห็นแก่ตัวไปเจมคบกับเขามาตั้ง5
ครับ
ปีแล้วให้เขาไม่มีโอกาสเจอคนดีๆส่วนคนที่สองเขาก็ชัดเจนอีกนะว่าเขาให้เจมอะได้แค่เท่านี้แต่ถ้าเจมยังมีความสุขอยู่บนสถานะนี้เจมก็เลือกคบกับคนที่สองไปเลย
ครับ
แล้ววันหนึ่งถ้ารู้สึกว่าอึดอัดใจหรือว่าเจอใครที่ดีกว่าก็เลือกคนใหม่ได้เลย
ครับ
เพียงแต่ว่าพี่ไม่อยากให้เจมเห็นแก่ตัวโดยการรั้งคนแรกเอาไว้
ครับ
แล้วก็เดินหน้าต่อไปกับคนที่สองแต่เดี๋ยวสุดท้ายนะแต่คนที่สองเขาก็บอกแล้วนะเขาไม่ได้จริงใจอะไรกับเรา
อืม
ถ้าวันนึงเราก็อาจจะคบเขาแบบในตามสถานะแบบเนี้ยเพราะเราโสดแล้วไงอย่างน้อยเราก็ไม่ได้อยู่ในแบบการนอกใจของใครอ่ะ
ครับ
ฮะ
แล้วเดี๋ยววันนึงถ้าเจอมีใครที่ดีเข้ามาเขารักเราจริงๆอ่ะก็ค่อยเทคนที่สองก็ได้คนที่สองไม่น่าจะรั้งหรอกถ้าแก่กว่าเรา7 ปีอ่ะคุยกันรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่องง่าย
ครับ
อ่ะใครต่อไปคะ
พี่เกลือก็ได้ครับ
ครับก็
พี่เกลือ
<laughs> ในฐานะที่ ฟังมานะครับก็ต้องขอโทษที่จะพูดตรงๆนะฮะว่าถ้าเกิดกังวลเรื่องการเลือกนะฮะไม่ต้องกังวลครับคุณไม่ได้เลือกหรอกครับ <laughs> เพราะว่าหนึ่งนะฮะคนที่สองเนี่ยคุณเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าต่อให้คุณเลือกเขามันจะเจออะไรใช่ไหมฮะคนที่หนึ่งคุณก็ไม่ได้เลือกเขาหรอกครับเพราะว่าความลับมันไม่มีในโลกตราบใดที่คุณยังคบซ้อนอย่างเงี้ยวันหนึ่งเขาจะรู้พอเขารู้เขาก็จะเลิกกับคุณคุณก็จะไม่ได้เลือกคนแรกเหมือนกันฉะนั้นผมว่าก่อนที่จะมาเครียดเรื่องว่าเราจะเลือกใครดีนะครับผมว่าเรามา วางตัวเองในความสัมพันธ์ที่ดีก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าการคิดว่าแบบเราต้องการที่จะเลือกใครสักคนเพื่อเป็นที่พึ่งในใจเราอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ความรักที่ถูกต้องนะฮะความรักที่ถูกต้องมันคือการแชร์กันนะครับเราไม่ได้ได้รับอย่างเดียวเขาก็ต้องได้รับด้วย ฉะนั้นก็ สำหรับผมเองยังไม่ต้องเลือกครับไปทำความสัมพันธ์อันนี้ให้มันถูกต้องก่อนนะครับแค่นั้นเองครับ
ครับ
พี่เติ้ลค่ะ
พี่ว่าเจมส์นึกถึงแต่ตัวเองเลยอะ คือการที่เจมส์โทรมาหาพวกพี่วันนี้คือเจมไม่ได้คิดถึงใครเลยเจมคิดถึงแค่ตัวเองเลยว่าตัวเองจะมีความสุขที่สุดใน option ไหนที่ตัวเองเลือกอะโดยที่ไม่แม้แต่กระทั่งแบบจะกล้าหาญพอที่จะลองเสี่ยงในสิ่งที่ตัวเองเลือกด้วยอะเพราะเจมแบบก็อย่างที่พี่หอมบอกอะเจมเห็นแก่ตัว คือเจมพูดกับพวกพี่ว่าเจมไม่ได้รักเขาแล้วอะไอ้คนแรกของเจมอะ และเจมก็รู้ทั้งรู้ว่ายังไงมันก็เข้ากันไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ปรับตัวอะไรดีขึ้นเลยแต่เจมก็เลือกที่จะไม่บอกเลิกกับเขาไม่ คือเหมือนว่าเจมบอกว่าเจมได้พยายามแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เขาไม่ยอมเลิก แต่ว่าตอนนี้เจมบอกว่าผมก็อยู่ด้วยความผูกพันซึ่งจริงๆพี่ว่าเจมใช้คำนี้ไม่ได้เพราะจริงๆเจม ก็ไม่ได้เป็นคนรักที่ดีที่อยู่ด้วยความผูกพันอะเจมก็ยังมีอีกคนนึงอะแต่เจมแค่ไม่เด็ดขาดหรือทั้งรักตัวเองมากจนไม่อยากจะเสียคนนี้ไปอะเพราะว่าจะด้วยว่าเพื่อสถานะว่าเป็นแฟนกันหรืออะไรก็ตามหรืออย่างที่เจมบอกว่าความผูกพันอะ พี่เห็นด้วยกับพี่หอมว่าเจมอะถ้าไม่รักเขาแล้วจริงๆอะบอกกับเขาตรงๆแล้วก็บอกให้เขายอมรับแล้วก็เลิกกันเถอะส่วนคนที่สองอะเจมเชื่อในสิ่งที่เขาพูดใช่ไหมว่าเพราะว่าเจมยังไม่พร้อมอะ
ครับครับ
เชื่อไหม ถ้าเจมเชื่อ ก็ไปคบกับเขาเลยถ้าเจมเชื่อในสิ่งนี้แล้วเจมก็เหมือนรู้ว่าเราอยู่กับคนคนนี้แล้วเรามีความสุขกว่าคนแรกอ่ะ ก็ลองเลยก็ลองดูนึกออกไหมแม้ว่าพี่ ก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้จริงจังอะไรกับเจมหรอกคนรักอะไรกันที่จะมาหากันแค่ตอนเมาแล้วก็มาเพื่อต้องการเงินแต่ถ้าเจมเชื่ออย่างนั้นพี่ว่าเจมก็ไปหาคนนี้ได้เลยเพราะอย่างน้อยเจมไม่ต้องแบบทรมานหรือหลอกคนคนนึงตลอดเวลาว่าตัวเองไม่ได้รักเขาแล้วแต่ว่ายังอยู่กับเขาอะนึกออกไหมแต่ว่ากับคนเนี้ยเจมต้อง เลือกแล้วก็กล้าที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองเลือกอะสุดท้ายถ้ามันไม่ work ก็จะได้เรียนรู้ไว้ว่า มัน คนคนนี้ที่เรามองมันมองผิดไปอะไรเงี้ย นึกออกไหมแต่ว่าอย่าแบบพี่ว่าอย่าเห็นกับตัวจนกระทั่งแบบไม่ทำอะไรสักอย่างอะแต่ทำเรียกว่าอะไรอะไม่ทำอะไรสักอย่างแต่ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ดีสักอย่างอะในความหมายพี่นะประมาณนี้ค่ะ
และ อีกส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่าก็ไม่ผิดด้วยนะที่จะเลือกความสีเขียวคือความมั่นคงโดยที่บอกว่าไม่รักแล้วแบบว่าแบบผูกพันกันนะเพราะว่าผมก็เชื่อว่าพอเราอยู่กันไปเรื่อยๆความรักความโรแมนติกมัน
อืม
มันหายไป
จืดจางลงอยู่แล้วมันก็อยู่ได้ด้วยความผูกพันกันนี่แหละมันก็ไม่ผิดที่จะเลือกคนแรกแต่ว่าคนที่สองถ้าเลือกเอาความรักนำก็เลือกคนที่สองไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสักคนนึงอะครับ
อืม
อย่าเอาไว้สองคนมันก็สุดท้ายมันจะไม่ได้เลือกครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะ ถ้าสมมติว่าทิ้งคนแรกแล้วก็เป็นเรื่องคนที่สองอ่ะ ก็มีโอกาสเจ็บนะ เพราะเขาสุ่มเสี่ยงอยู่แล้ว
โอ้มันโอ้โหมาพร้อมธงแดงเต็มไปหมดเลยเจ
แต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรไปออกรบเป็นบทเรียน ถือว่าไปหาประสบการณ์ เพราะไงเราก็ตัดใจอ่ะเขาไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ไปให้มันรู้
อืม
เข้าใจไหมเจมส์
ครับเข้าใจครับ
โอเค
แต่หลายครั้งเราก็ได้ยินคำที่บอกว่าถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามคุณมีคนที่สองก็คุณเลือกคนที่สองไปเลยเพราะว่าถ้าคุณยังรักคนแรกอยู่คุณจะไม่มีคนที่สองหรอก
กูจะไม่มีคนที่สอง
ความรักคนแรกมันจบไปแล้ว
นะฮะ
เจมส์ชัดเจนเหลือเกินว่าไม่ได้รักเขาแล้วจริง
ครับ
โอเคครับเจมส์
ๆค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
คุยกันได้ทุกรุ่น คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ